Test test อ่ะโอเคนะครับ เรามา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เนื้อหาวันนี้นะครับ เป็นเนื้อหาของ อ่าเรื่องแรกนะครับอ่าเรื่องพื้นฐานเลยนะครับว่าในเรื่องของการ เขียนโปรแกรมเกี่ยวกับหุ่นยนต์เนี่ยเราต้องรู้จักอะไรกันบ้างนะครับอ่าก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนนะครับว่าอีตัวแผงเมนบอร์ดทั้งหมดเนี่ย มันมีรายละเอียดอะไรบ้าง และเราต้องรู้ตรงไหนบ้างนะครับ อ่ะโอเคตัวแรก อะแดปเตอร์ นะโอ้ยโทษทีครูกดผิดนะตัวแรกนะครับคืออะแดปเตอร์ตัวนี้ อ่าต้องรู้นะครับเพราะตัวนี้เป็นอ่ารูที่ไว้สำหรับเสียบไฟเข้า เป็นรูเสียบไฟรูจ่ายไฟเข้ากับแผงเมนบอร์ดนะครับอ่าสอง นี่พอร์ต ยู เอส บี เห็นไหมพอร์ต ยู เอส บี นะครับแล้วก็สามสวิตช์ปิดเปิด นะโอเคป่ะเน้นย้ำนะครับก่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่สวิตช์ตัวนี้ จะต้องอยู่ที่ปิดเสมอนะ สวิตช์ตัวนี้ก่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่สวิตช์ต้องปิดก่อนเสมอนะครับพอทำอะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บค่อยเปิดมันนะโอเคป่ะอ่านี่คือเป็นในเรื่องของรายละเอียดของเมนบอร์ดต่างๆที่แกควรรู้เบื้องต้น นะครับอ่าควรรู้ควรรู้เบื้องต้นนะครับ อ่ะต่อไป รู้เมนบอร์ดไปแล้วอันนี้ก็ขอผ่านละกันนะครับอ่าพอแกเรียนลงลึก เมื่อไหร่เดี๋ยวครูจะมาอธิบายนะครับว่าแต่ละตัวคืออะไรตอนนี้เรายังเรียนไม่ถึงก็ปล่อยผ่านไปก่อนนะครับ อ่า สไลด์ต่อไปนะครับสไลด์นี้ก็คือในเรื่องของการเชื่อมต่อกับเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับอ่าเห็นป่ะหนึ่งต่อสาย เข้ากับพอร์ต ยู เอส บี ใช่ป่ะสองสาย จ่ายไฟเลี้ยงนะครับและสามเปิดสวิตช์เห็นป่ะเออเขาให้ต่อให้หมดก่อนแล้วนะแล้วค่อยเปิดสวิตช์นะครับและสี่เช็คไฟว่าติดหรือเปล่าเหมือนที่ครูสอนเลยไหม อ่าใช่ป่ะตามนี้เลยนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้แล้วนะครับ อ่ะต่อนะครับ สไลด์ต่อไปนะครับก็คือเป็นในเรื่องของการเลือกพอร์ตเชื่อมต่อกับ หุ่นยนต์นะครับว่าเราจะให้คอมเราเนี่ยคุยกับหุ่นยนต์ด้วยพอร์ตไหนนั่นเองนะครับซึ่งพอร์ตตัวนี้แต่ละเครื่องจะไม่เหมือนกันนะครับอ่าขึ้นอยู่กับว่าเราเสียบรูไหนนั่นเองบางคนอาจจะเป็นคอมหนึ่งคอมสองคอมสามอะไรก็ว่ากันไปนะครับเอ่อก่อนจะเริ่มอะไรกันแล้วแต่ต้องเซตค่าต่างๆเหล่านี้ให้เรียบร้อย นะครับ อ่ะ ต่อไปเรามาเข้าเนื้อหากันดีกว่า อ่า เนื้อหานะครับ ก่อนอื่นแกต้องรู้จักก่อนนะครับ ในเรื่องของอ่าการแสดงผลในพิกัดแกน x แกน y นะครับ อ่า ดูดีๆนะ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ดูดีๆนะ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ถ้าเป็นการแสดงผลที่เป็นตัวอักษร ฟังดีๆนะ ถ้าเป็นการแสดงผลที่เป็นตัวอักษรนะครับ พิกัดแกน x จะอยู่แนวตั้ง เออ พิกัดแกน x จะอยู่แนวตั้ง เห็นไหม อ่า จำดีๆนะ ถ้าเป็นการแสดงผลที่เป็นตัวอักษร ตัวเลขตัวแรกจะเป็นแกน x เออ ตัวเลขตัวแรกนะ จะเป็นแกน x ซึ่งแกน x เนี่ยจะอยู่ในแนวตั้งนะครับ อ่า พิกัดแกน x ในแนวตั้งเนี่ยจะมีทั้งหมด สิบหก บรรทัด เออ จะมีทั้งหมด สิบหก บรรทัดนะ เริ่มบรรทัดแรกที่ ศูนย์ เห็นไหม เริ่มบรรทัดแรกที่ ศูนย์ ดูดีๆนะ มันไม่ได้เริ่มที่ หนึ่ง นะแก มันเริ่มที่ ศูนย์ อ่า ดูดีๆนะครับ อ่า โอเคป่ะ มันเริ่มที่ ศูนย์ นะ อ่า ต่อไปแนวนอน แนวนอน แนวนอน เอาเปลี่ยนสีปากกาหน่อย เอาสีฟ้าละกัน จิ้ม เออ แนวนอน เป็นแกน y แนวนอนนะ แกน y นะครับ ซึ่งแนวนอนเนี่ย มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวอักษร อ่า ยี่สิบเอ็ด ตัวอักษรนะ เออ คำว่าตัวอักษรหมายความว่าไง เช่น P A R I N Y A เนี่ย มีทั้งหมด เจ็ด ตัว เออ โอเคป่ะ เจ็ด ตัวยังไง นี่ดูดีๆ อ่ะ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า ตัวที่หก และตัวที่เจ็ด โอเคป่ะ เจ็ด ตัวอักษร แน่ โอเคป่ะ อ่า ดังนั้นแกน y จะได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตัวนะครับ โดยเริ่มต้นที่ตัวแรกเริ่มต้นที่ ศูนย์ ศูนย์ เหมือนกัน โอเคป่ะ อ่า ดังนั้นดูดีๆนะ ตรงนี้พิกัดแกน x แกน y นะครับ สำคัญยังไง สำคัญมากนะครับ เพราะถ้าแกไม่รู้จักพิกัดแกน x แกน y แกจะไม่สามารถ เขาเรียกว่าไง กำหนดจุดต่างๆ ตามที่เราต้องการได้นะครับ เพราะการจะแสดงผลอะไรก็แล้วแต่ต้องเริ่มจากพิกัดแกน x แกน y ทั้งสิ้นนะครับ นี่ก็คือเป็นในเรื่องของอ่าการกำหนดพิกัดแกน x แกน y นะครับ เน้นย้ำนะ ถ้าเป็นพิกัดแกน x แกน y ที่เกี่ยวกับตัวอักษรนะครับ ตัวเลขตัวแรกคือพิกัดแกน x แนวตั้ง ตัวที่สองพิกัดแกน y แนวนอน โอเคนะครับ ก็คือในเรื่องของพิกัดแกน x แกน y นั่นเองนะครับ อ่ะ สไลด์ต่อไป สไลด์ต่อไปจะพูดถึงในเรื่องของคำสั่ง เออ แสดงข้อความ คำสั่งแสดงข้อความนะ ดูดีๆนะครับ จะขึ้นต้นว่า จี แอล ซี ดี เออ คำสั่งแสดงข้อความนะ จะขึ้นต้นว่า จี แอล ซี ดี นะครับ อ่า เห็นว่าตัวเลขสองตัวนี้คืออะไร ตัวเลขสองตัวนี้อย่างที่บอกไง ตัวแรกคือพิกัดแกน x นี่ ตัวแรกนะ คือพิกัดแกน x เลขสองหมายความว่าไง เลขสองหมายความว่าให้แสดง ให้แสดงในบรรทัดหมายเลขสอง โอเคป่ะ นี่นี่นี่บรรทัดหมายเลขสองก็ศูนย์ หนึ่ง สอง โอเคป่ะ มันก็จะเริ่มแสดงบรรทัดนี้ ใช่ไหม เพราะเวลาเริ่มบรรทัดแรกมันคือหมายเลข ศูนย์ หนึ่ง และสอง ใช่ป่ะ เออ ดังนั้นดูดีๆนะ ในที่นี้มันบอกอะไร ตัวเลขตัวแรก x เท่ากับสอง หมายถึงแสดงบรรทัดหมายเลขสอง นั่นเองนะครับ ดูดีๆนะ อ่า นี่นี่ดูดีๆ ศูนย์ ศูนย์ ตัวที่สอง หมายความอะไร เป็นพิกัดแกน y ศูนย์ ก็คือตรงนี้ เออ ศูนย์ คือตรงนี้ โอเคปะอ่า เน้นย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ ดูดีๆนะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือข้อความที่ต้องการแสดงผล เห็นไหม อยากให้ข้อความแสดงผลอะไร นี่นี่นี่ นี่ ข้อความแสดงผลอะไรมาเปลี่ยนตรงนี้ เออ ข้อความที่ต้องการให้แสดงผลนะ อยากให้ข้อความเปลี่ยนยังไงมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ โดยข้อความจะต้องอยู่ในเครื่องหมายคำพูดเท่านั้น คำพูดสองขีดด้วยนะ คำพูดขีดเดียวไม่ได้เด้อ ต้องสองขีดด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นในเรื่องของคำสั่งแสดงข้อความนั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อไป คำสั่งกำหนดสีข้อความ อ่า เมื่อกี้เราได้คำ คำสั่งแสดงข้อความแล้ว อยากได้ข้อความที่แบบ เออ สีมันสวยๆหน่อยอะนะ ทำไงอะนะครับ คำสั่ง เอ้ย พูดผิดว่ะ คำสั่งนะครับ เออ คำสั่งแสดงกำหนดสีข้อความนะครับ นี่เริ่มต้นด้วยเซตเห็นไหม ดูดีๆนะครับ ตรงนี้สำคัญ คำสั่งในการเขียนหุ่นยนต์นะครับ จะขึ้นต้นด้วยสองตัว ตัวแรกจะขึ้นต้นว่า จี แอล ซี ดี กับตัวที่สองจะขึ้นว่า set เออ ดูดีๆนะครับ เลือกใช้ถูก เพราะคำสั่งแต่ละตัวใช้คำขึ้นต้นไม่เหมือนกันนะครับ อ่า คำสั่งกำหนดสีให้กับข้อความนะครับ ขึ้นต้นด้วย set ตามด้วย text color อ่า ดูดีๆนะครับ text T ตัวใหญ่ color C ตัวใหญ่เห็นไหม เออ ในการพิมพ์โค้ดต่างๆ ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่สำคัญนะครับ ตัวพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดน่ะสำคัญมาก ดังนั้นดูดีๆนะครับ พิมพ์ให้ถูกนะ แล้วตามด้วยอะไร ชื่อสี อ่า อยากให้ตัวอักษรแกสีอะไร มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ นี่นี่เปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงนี้ โอเคป่ะ อยากให้ตัวอักษรสีอะไรมาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ อ่ะ ผลลัพธ์เป็นยังไง มาดูผลลัพธ์กัน เห็นป่ะ ตัวอักษรก็จะเป็นสีฟ้านะครับ เพราะอะไร เรากำหนดสีให้เป็นสีฟ้าถูกไหม เออ ตัวอักษรก็เลยจะเป็นสีฟ้านั่นเองนะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ สไลด์ต่อไปนะ สไลด์ต่อไปก็คือเป็นในเรื่องของการนำคำสั่งมาใช้งาน เออ นะ เมื่อ เมื่อรู้จักคำสั่งแล้ว เฮ้ย อีคำสั่งนี้คือนี้ อีคำสั่งนี้มีหน้าที่อย่างนี้ เราจะเอาคำสั่งเหล่านั้นนะมาเริ่มใช้งานจริงกันนะครับ อ่า ในเรื่องของการใช้งานคำสั่งดูดีๆนะครับ อ่ะ บรรทัดแรก คำสั่งกำหนดสีข้อความ เออ ดูดีๆนะ บรรทัดที่สอง คำสั่งแสดงข้อความนั่นเองนะครับ ตรงนี้สำคัญดูดีๆ คำสั่งกำหนดสีจะต้องมาก่อนคำสั่งแสดงข้อความนะ เออ ดูดีๆนะ หลักการทำงานของมันนะครับ มันจะทำงานจากบนลงล่าง โอเคไหม มันจะทำงานจากบนลงล่างนะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าพอโปรแกรมอ่านมันจะเจอบรรทัดนี้ก่อน ปั๊บ อ่า คำสั่งนี้บอกอะไร คำสั่งนี้คือให้ใส่สีข้อความเป็นสีแดง นี่ เห็นป่ะ นี่คำสั่งใส่ชื่อสี เออ ตรงนี้นะ ต้องกำหนดข้อความเนี่ย ที่จะแสดงผลต่อไปนี้ให้เป็นสีแดง แล้วถึงตามด้วยบรรทัดที่สอง ก็คือข้อความนั่นเอง ดูดีๆนะ ตรงนี้สำคัญนะครับ ดูดีๆ ตรงนี้สำคัญนะครับ ตรงนี้สำคัญดูดีๆนะครับ อ่า คำสั่งกำหนดสีจะต้องอยู่บนคำสั่งข้อความเสมอ จะต้องเรียงแบบนี้นะ ห้ามใครสลับตำแหน่งนะ ไม่ได้นะครับ คำสั่งกำหนดสีเนี่ยจะต้องอยู่บนคำสั่งแสดงข้อความเสมอนะครับ ผลลัพธ์เป็นยังไง เรามาดูผลลัพธ์กัน อ่า เห็นป่ะ ผลลัพธ์ก็จะเป็นสีแดงนะครับ เพราะอะไร เพราะตัวนี้นั่นเอง นี่นี่นี่เพราะตัวนี้ เออ เห็นป่ะ พอตรงนี้สีแดง เห็นป่ะ อ่า ลอง ลองดูตัวอย่างต่อไป เออ เหมือนเดิม เห็นไหม บรรทัดแรกขึ้นต้นด้วยคำสั่งกำหนดสีก่อน ในที่นี้เป็นสีเขียวนะครับ green สีเขียว สีเขียวนะครับ อ่า บรรทัดที่สอง เออเป็นคำสั่งแสดงข้อความนั่นเองนะครับอ่าซึ่งในที่นี้ครูให้เป็นกองทองคือนามสกุลนะครับอ่าเห็นไหม เน้นย้ำดูดีๆนะเน้นย้ำดูดีๆนะครับเห็นเปล่า เออ คำสั่งกำหนดสีจะอยู่บนคำสั่งข้อความเสมอ อ่าผลลัพธ์เป็นยังไงเรามาดูผลลัพธ์กันปั๊ม นี่เห็นป่ะ ข้อความนี่นี่นี่เดี๋ยวลบอันนี้ก่อน นะ ดูดีๆนะเห็นป่ะ ข้อความบรรทัดแรกก็จะเป็นสีแดงใช่ป่ะนี่นี่บรรทัดแรกเป็นสีแดงบรรทัดที่สองเป็นสีเขียวเออเห็นป่ะโอ้ยปากกาไม่เห็นเลยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เดี๋ยวเล่นสีปากกาก่อน นี่บรรทัดแรกเห็นไหมบรรทัดแรกมันบอกแล้วสีแดงนี่สีแดงเออบรรทัดสองสีเขียว โอเคป่ะเออนี่ก็คือเป็นในเรื่องของคำสั่งนะคำสั่ง กำหนดสีให้กับตัวอักษรนั่นเอง นะครับ อ่ะต่อไป สไลด์ต่อไปนะครับ อ่า จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อถ้าเราวางคำสั่งสลับกัน เออครูมีข้อตัวอย่างให้ดูด้วยเห็นไหม นี่ โดยปกติแล้วมันจะต้องขึ้นต้นด้วยคำสั่งกำหนดสีใช่ป่ะแต่อันนี้เราลองวางผิดตำแหน่ง อ่าลองวางผิดตำแหน่งโดยเอาข้อความขึ้นก่อนแล้วตามด้วยสี เออเห็นป่ะผลลัพธ์เป็นยังไง ตรงนี้คืออะไรชื่อสีนะครับผลลัพธ์เป็นยังไงเรามาดูผลลัพธ์กัน ผลลัพธ์ก็จะเป็นข้อความธรรมดาเลย เออเพราะอะไรเพราะไอ้ข้อความเนี่ยปริญญาตัวเนี้ย ตัวนี้นะ มันไม่ถูกอะไร กำหนดไง ถูกป่ะเออนะมันก็เลยเป็นข้อความธรรมดาโชว์ออกมาส่วนตัวนี้เป็นคำสั่งที่ใช้กำหนดแต่กูไม่มีข้อความที่จะ ไปควบคุมมันมันก็เลยไม่มีการแสดงผลนะครับถามว่าถ้าแกสลับเขาเรียกอะไรสลับบรรทัดกัน นะครับสลับบรรทัดกัน โปรแกรม ไม่ถือว่า error นะครับเพราะแกพิมพ์โค้ดถูกใช่ไหมอ่าพิมพ์โค้ดถูกแต่สลับบรรทัดกันโปรแกรมไม่ error นะครับมันแสดงผลได้แต่จะมีการแสดงผลที่ผิดเพี้ยนไปนะครับโปรแกรมจะ error ก็ต่อเมื่อแกพิมพ์โค้ดผิดเท่านั้น เออตรงนี้ดูดีๆนะครับอ่าเห็นว่าถ้าวางตำแหน่งผิดการแสดงผลมันก็จะผิดพลาดไปด้วย นะอ่ะเรามาดูต่อนะครับถ้าสมมุติมีข้อความมาเพิ่มอีก อ่ามีข้อความมาเพิ่มอีกเห็นไหม นี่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 เออบรรทัดแรกเป็นอะไร คำสั่งแสดงข้อความ บรรทัดที่สอง คำสั่งกำหนดสีเหมือนเดิม เห็นไหมเออให้ลองทายด้วยว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง นะครับผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า เห็นเปล่าตัวอักษร นี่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 ดูดีๆ ตัวอักษรอีนามสกุลเนี่ยจะเป็นสีแดงแทน เออ เอ๊ะทำไมมันเป็นสีแดงอ่ะ เพราะอะไร เพราะนี่นี่นี่ดูดีๆนะทำไมตัวอักษรนามสกุลถึงเป็นสีแดงเพราะอะไร เพราะอีคำสั่งนี้ นี่นี่นี่ดูดูอีคำสั่งเนี้ยเป็นคำสั่งกำหนดสีถูกไหมอ่า ซึ่งคำสั่งอีกำหนดสีเนี่ย มันจะต้องอยู่บนข้อความ แล้วบังเอิญบังเอิญอีข้อความเนี้ยมาต่อพอดีเห็นไหมเออ มาต่อพอดีมันก็เลยกลายเป็นสีแดงใช่ป่ะ อ่า ถึงเน้นย้ำไงว่าการวางคำสั่งผิดบรรทัดเนี่ยมีผลนะครับทำให้การแสดงผลมันผิดเพี้ยนไป ดังนั้นวางให้ดีก่อนจะพิมพ์คำสั่งอะไรเช็คดีๆนะครับ อ่า อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างในเรื่องของการวางคำสั่งผิดบรรทัดนะครับ อ่ะ สไลด์ต่อไป สไลด์ต่อไปจะพูดถึงในเรื่องของการใส่สีพื้นหลังเฉพาะข้อความ อ่า เคยฟังดูแม่งงงว่ะ อะไรวะ คือการใส่สีพื้นหลังเฉพาะข้อความ ถ้าพูดง่ายๆให้เราเข้าใจนะครับ พูดง่ายๆให้เราเข้าใจนะ คือการไฮไลท์ข้อความนั่นเอง เออ พูดง่ายๆ การไฮไลท์ข้อความนี่นี่ ไฮไลท์แบบนี้ เออ การไฮไลท์ข้อความนั่นเอง เห็นป่ะ เนี่ยคือคำสั่งนี้นะครับ อ่า ดูดีๆนะครับ จะขึ้นต้นว่า เอ้ย อะไรวะ จะขึ้นต้นว่า set เห็นป่ะ เออ โดยมี T เป็นตัวใหญ่ B ตัวใหญ่และ C ตัวใหญ่ set text background color คือคำสั่งใส่ไฮไลท์ให้กับข้อความ set text background color อ่า เห็นป่ะ โดยตัวนี้คืออะไร ชื่อสี อยากให้ไฮไลท์สีอะไรแกก็มาใส่ตรงนี้นะครับ อ่ะ ดูผลลัพธ์กัน เห็นป่ะ เออ มันก็จะมีไฮไลท์แถบสีแดงๆขึ้นมานะครับ อ่ะ ต่อไป อันนี้ไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับคำสั่งใส่สีพื้นหลัง เออ มาดูกันคำสั่งใส่สีพื้นหลังนะครับ ขึ้นต้นว่าอะไร จี แอล ซี ดี อ่า fill screen fill F ตัวใหญ่ screen S ตัวใหญ่นะครับ อันนี้คือคำสั่งใส่สีพื้นหลังนะครับ อ่า ตรงนี้คือชื่อสีที่เราต้องการจะให้พื้นหลังมันเป็นสีนั้นๆ อยากให้พื้นหลังสีอะไรก็มาใส่ตรงนี้ สังเกตไหมไอ้ชื่อสีนี่ใช้เหมือนกันเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งไหนก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ เรามาดูกันผลลัพธ์ นี่ผลลัพธ์เป็นแบบนี้ เออ แทนที่พื้นหลังจะเป็นสีดำ ตอนนี้พื้นหลังเราเป็นสีขาวละ เพราะอะไร นี่ พื้นหลังเป็นสีขาว เพราะอีตรงนี้เรากำหนดให้มันเป็นสี ขาวนะครับ อ่า ก็เป็นตัวอย่างในเรื่องของการใช้คำสั่งต่างๆนะครับ อ่ะ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าคำสั่งแต่ละตัวเนี่ยมันหมายความว่ายังไงนะครับ มันคืออะไรนะ ต่อไปเราก็จะมาทดลองใช้คำสั่งกันนะครับ อ่า ทดลองใช้คำสั่งกัน เออ ตอนนี้เราจะเอาหลายๆคำสั่งเนี่ยมารวมกันละ มาทดลองใช้ เออ เรียงลำดับบรรทัดให้ถูกนะ เพราะถ้าแกเรียงลำดับบรรทัดผิด การแสดงผลก็จะผิดเพี้ยนไปด้วยนะครับ เน้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ เน้นย้ำอีกหนึ่งครั้ง การแสดงผลหรือการรันโปรแกรม มันจะรันจากข้างบนลงข้างล่างนะครับ คือทำบรรทัดที่หนึ่งเสร็จก่อน กูถึงจะมาทำบรรทัดที่สอง บรรทัดที่สาม และบรรทัดที่สี่ โอเคป่ะ เออ มันต้องทำบรรทัดนั้นๆให้เสร็จก่อน เจอบรรทัดไหนกูทำบรรทัดนั้นก่อนนะครับ อ่า โอเคนะ ในเรื่องของการรันโปรแกรมนะครับ เรามาดูกันว่าคำสั่งแต่ละบรรทัดเนี่ยหมายความว่าไง โอเคป่ะ เออ คำสั่งแรก คำสั่งใส่สีพื้นหลัง เออ ดูดีๆนะครับ เห็นป่ะ คำสั่งที่หนึ่งเป็นคำสั่งใส่สีพื้นหลัง จี แอล ซี ดี ตามด้วย fill screen แล้วก็ จี แอล ซี ดี ไว้ นี่คือคำสั่งใส่ ชื่อสีนะครับ ตรงนี้สำคัญดูดีๆ ตรงนี้สำคัญ บรรทัดนี้จะต้องอยู่หมายเลขหนึ่งเสมอ คำสั่งนี้นะ คำสั่งนี้จะต้องอยู่บรรทัดที่หนึ่งเสมอ ห้ามแกเอาไปวางไว้บรรทัดอื่นเด็ดขาดนะครับ เพราะอะไรเดี๋ยวครูจะสอนในอนาคตนะ เพราะอะไรนะ เหตุผลมี มันทุกอย่างมันมีเหตุผลอยู่นะครับ เดี๋ยวจะไปสอนในอนาคตแกจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้เอาเป็นว่าถ้ามีคำสั่งใส่สีพื้นหลังปุ๊บต้องไว้อันดับหนึ่งเสมอนะ อ่ะ บรรทัดที่สอง set text background color เออ คือคำสั่งใส่ไฮไลท์มันนั่นเองนะครับ ใส่ไฮไลท์ให้มันนั่นเองนะ โดยไฮไลท์ในที่นี้เป็นสีแดงนะครับ บรรทัดที่สาม ปั๊มปั๊มปั๊ม set text color เออ คือคำสั่งใส่สีตัวอักษรนะครับ คำสั่งใส่สีตัวอักษรนะ โดยตัวอักษรมีสีฟ้านะครับ สกาย สกายฟ้านะ และบรรทัดสุดท้าย จี แอล ซี ดี นะ วงเล็บ สองคอมมาสอง แล้วตามด้วยข้อความคือคำสั่งแสดงผลนั่นเองนะครับ เอ้ย พูดผิดว่ะ คำสั่งแสดงข้อความ เออ คำสั่งแสดงข้อความ เห็นไหม แต่ละตัวมันมีหมายเลขของมันอยู่นะครับ เรียงให้ถูกนะ ถ้าเป็นไปได้ ไม่ต้องเป็นไปได้ ต้องเรียงลำดับแบบนี้ถึงจะถูกนะ เพราะถ้าแกเรียงผิดการแสดงผลมันก็จะผิดเพี้ยนไปด้วยนะครับ ดังนั้นเรียงให้ถูกนะ แสดงผลเป็นยังไง อ่า ครูมีรูปแสดงผลให้ดูด้วยนะครับ เห็นป่ะ พื้นหลังสีขาว เฮ้ย ดูให้มันขาวนะแก เออ ดูให้มันขาวนะ เพราะตอนถ่ายอ่ะ ตอนทำอ่ะ ตอนทำมันเป็นสีขาวนะ แต่พอถ่ายรูปมาปุ๊บมันจะออกฟ้าๆว่ะ เออ แต่ที่จริงมันเป็นสีขาวนะ เออ อันนี้เห็นว่าไฮไลท์ ไฮไลท์สีแดง อ่า นี่ตัวอักษรสีฟ้า ดูดีๆนะ ตัวอักษรสีฟ้า และข้อความ เห็นว่ามีข้อความด้วย เออ เห็นว่า ซึ่งแต่ละตัวมันมีความหมาย เห็นว่าแต่ละบรรทัดทุกอย่างมีความหมายหมดเลยนะครับ ดังนั้นเราต้องเลือกใช้ให้ถูกเขียนให้เป็นนะครับ มันอาจจะยากหน่อยนะ แต่ก็ค่อยๆลองศึกษากันนะครับ อ่ะ ต่อไปคำสั่งสุดท้ายของวันนี้นะครับ คำสั่งสุดท้ายของวันนี้คือคำสั่งหมุนทิศตัวอักษร อ่า บางทีเราอยากได้ตัวอักษรที่แบบตีลังกาบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะ ก็จะมี จี แอล ซี ดี เออ ตามด้วยโหมด โหมด M ตัวใหญ่นะ โหมด M ตัวใหญ่นะครับ อ่า ตัวเลขตรงนี้คือทิศทางการหมุนของข้อความนะครับ แกอยากให้ข้อความมันหมุนไปทางไหน ใส่ตัวเลขเข้าไป ตัวเลขใส่ได้ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สาม นะครับ ศูนย์ ถึง สาม ใส่เข้าไปนะ ศูนย์ คือเท่าไหร่ ศูนย์ คือ ศูนย์ องศา นี่ปกตินะ อ่า ถ้า ศูนย์ เนี่ยคือปกตินะครับ อ่า แต่ถ้าเป็นโหมดหนึ่ง โหมดหนึ่งคือหมุน เก้าสิบ องศา มันก็จะตะแคงขวาแบบนี้ เออ โหมดหนึ่งนะ มันก็จะตะแคงขวาแบบนี้นะครับ โหมดสอง ร้อยแปดสิบ นี่กูตีลังกาเลย เห็นนะ เออ ร้อยแปดสิบ โหมดสาม สองร้อยเจ็ดสิบ นี่ก็ตะแคงซ้าย โอเคป่ะ อ่า ดังนั้น อยากให้ข้อความมันอยู่มุมไหนแนวไหนนะครับ อ่า ไปทดลองใช้กันนะครับ อ่า ขึ้นอยู่กับตัวเลขนะครับ เราใส่ตัวเลขอะไรไป ข้อความก็จะตีลังกาแนวนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเนื้อหาของเกี่ยวกับคำสั่งข้อความต่างๆนะครับ เกือบทั้งหมดนะ ที่จริงมันมีรายละเอียดปลีกย่อยมากกว่านี้นะครับ แต่เนื่องด้วยถ้าเอามาหมดเลยเวลามันจะไม่พอนะครับ ก็เลยเอาที่สำคัญสำคัญมาละกันนะครับ อ่า วันนี้ก็ อ่า ได้พูดถึง อ่า คำสั่งต่างๆเกี่ยวกับตัวอักษรไปหมดแล้วเนาะ เราก็มาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดกันนะ เห็นป่ะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างแบบฝึกหัดนะครับ เป็นการทบทวนความรู้ที่เราเรียนมาเมื่อกี้นะว่า เฮ้ย เรียนมาแล้ว ลองทำดูซิ เออ สามารถทำได้ไหม ก่อนจะทำแนะนำนะครับ เน้นย้ำอีกหนึ่งรอบ ให้กลับไปอ่านก่อน หรือกลับไปดูคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ เออ ให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยมาทำนะครับ เพราะถ้าแกเปิดไปทำไปมันทำได้อยู่แล้วนะ แต่อย่าให้ สามารถทำด้วยแบบจากในหัวได้จริงๆนะครับ ไม่ได้ว่าเฮ้ยเปิดหนังสือไปทำไปอะไรเงี้ยมันทำได้ แต่การทำแบบนั้นแป๊บเดียวมันก็จะลืมนะ แต่ถ้าเราสามารถทำได้โดยไม่เปิดหนังสือเนี่ย นั่นคือความรู้ที่มันอยู่ในหัวเรานะครับ อ่าในที่นี้อันนี้คืออะไร อันนี้คือผลลัพธ์ เออ ครูจะมี ถอดธงนะ เออครูจะมีผลผลลัพธ์มาให้ อ่า นะ เหมือนในห้องเรียนเลยใช่ป่ะ เออ จะมีผลลัพธ์มาให้นะครับ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือโค้ด C O D E คือโค้ด แกต้องเขียนโค้ดอย่างเงี้ย แล้วให้มันแสดงผลแบบนี้นะครับ โอเคป่ะ เอ่อ โดยครูใจดี ครูมีคำอธิบายให้ เห็นป่ะ เออ แต่ละบรรทัดเนี่ยคืออะไร มีคำขึ้นต้นให้ด้วย นี่นี่มีคำขึ้นต้นให้ด้วย อ่า แกก็ไปศึกษามาแล้วลองเขียนดูนะครับ นี่ก็คือเป็นบทสรุปในเนื้อหาของบทที่หนึ่งนั่นเองนะครับ เรื่องที่หนึ่ง ถ้าพวกเราสามารถทำได้การเขียนโปรแกรมก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ อ่า เป็นอะไรที่ชิวๆมากเลย อันนี้ก็คือเบสิกพื้นฐานนะครับ ในเรื่องของการแสดงผลที่เป็นข้อความนั่นเองนะครับ อ่ะ เพื่อไม่ให้ไม่เป็นการเสียเวลา และคลิปนี้มันยาวเกินไปนะครับ ก็ขอจบการ สอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน